พามาชมวิววัดท่าขนุนนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีเจดีย์ถ้าขับมาถึงอำเภอทองผาภูมิเราจะเห็นเจดีย์สีทองอยู่บนยอดเขานะคะ ตรงนี้เราพามาชมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลา6:10นะคะ เรายังสามารถขึ้นมาชมทัศนียภาพบนยอดเขาได้นะคะ เรากะว่าจะขึ้นมาไหว้พระธาตุนะคะ ตรงเจดีย์ภูเขาทองนี่นะคะ กับพระองค์ใหญ่ ๆ ตรงนี้นะคะ ถ่ายภาพมาให้ชมบรรยากาศ ตอนนี้ก็คือยามเย็นเป็นบรรยากาศที่สวยมากเลยนะคะ ด้านล่างที่เราเห็นตรงด้านหน้าก็จะเป็นวัดท่าขนุนนะคะ โบสถ์ของวัดท่าขนุน สีทองทองตรงนี้นะคะนี่อันนู้นสะพานไม้ค่ะที่เห็นมีไฟหลากสีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันด้วย อันนี้บรรยากาศในอำเภอทองผาภูมินะคะ ฝั่งนี้เป็นตลาดค่ะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมาก